สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Facebook และชาว Socialcam นะคะกลับมาพบกับน้องเกดอีกแล้วในในตัวแม่ของถูกและดีแล้วโอเคค่ะวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับน้องเกดอีกแล้วนะคะ ก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยนะคะ เป็นโซคานี่สิบเอ้ยเป็นโซคานี่เก้าหัวนะคะ เป็นไดเนาะก็ก่อนอื่นนะคะ มีเจ้าตัวนี้นะคะ มีเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นหวีนางฟ้าสุดสวยนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่หกร้อยยี่สิบบาทเหลือหกกล่องสุดท้ายแล้วนะ ก็บอกเลยว่าได้กำไรน้อยมากยี่สิบบาท เศร้า นะคะแต่ไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่าฝากฝากกันซื้อไปน้องเกดบอกเราว่าไม่เคยซีเรียสเรื่องราคาเท่าไหร่นะคะก็ถือว่าเป็นการฝากซื้อกันเนาะก็หกอันสุดท้ายเนาะใครอยากได้ก็รีบสั่งมาแล้วกันถ้าส่ง ภายในถ้าสั่งภายในรอบนี้เนี่ยก็ ถึงก่อนสงกรานต์แน่นอนนะจ๊ะโอเค โอเคค่ะเดี๋ยวเรามารีวิวเจ้า ไดเก้าหัวกัน <coughs> โอ๊ยเรามารีวิวไดเก้าหัวกันนะคะก็เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยพอเราเอ่อพอเราจะสอนวิธีทำคร่าวๆด้วยนะคะพอเรามีผมเนี่ยทุกคนก็มีปะวะ <gasps> แล้วก็แบ่ง <coughs> ผมมาเป็นสองฝั่ง เสร็จปุ๊บ แบบนี้ อ่าความจริงมันจะมีที่หนีบเราก็หนีบเอาไว้โอเคปะแล้วก็ช่อล่าง นะคะพอเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยปล่อยออกมาอะไรอย่างนี้เนาะ ไปคมผมไม่ค่อยได้หนามากนะคะ อ่ะผมกลางๆนะโอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะจ๊ะนี้ พอเปิดออกมาเนี่ย <coughs> อะไรอยู่ในคอเนี่ย ก็จะพบกับโอ้ พบกับเจ้านี่เลยนะคะเป็นไดเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า accessory เขามีอะไรบ้างนะ บอกเลยว่าไดเนี่ยสองรุ่นร้อนเหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่ไอ้รุ่นที่มันมีถุงเนี่ยตรงนี้เขาจะไม่มีไฟ นะคะแต่ว่าตรงวัสดุตรงพวกนี้เขาจะดีกว่านิดนึงเนาะแต่พูดถามถึงเรื่องความร้อนถามถึงเรื่องอะไรเนี่ยร้อนเท่ากันนะจ๊ะตัวนี้อ่า นะคะเสร็จปุ๊บอ่ะหัวแรกหัวแรกก็จะเป็นไดโลใหญ่ หัวที่สองโลเล็กนะคะหัวที่สามเป็นโลแบบกลางๆนะคะแล้วก็มีปุ่มตรงนี้แต่พวกนี้เนี่ยจะเป็นแปรงไม่มีปุ่มนะจ๊ะอ่ามันต่างกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ต่อมา อันที่สี่นะคะก็จะเป็นอย่างนี้ละเป็นทั้งแปรงทั้งปุ่มละเป็นอย่างนี้เป็นเหมือนกระสวยกรุบกริบนะจ๊ะอ่าเวลาใดก็คือจับตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวมาสอนวิธีใส่ด้วยต่อมาก็จะเป็นแบบ ม้วนนะคะเห็นไหมเห็นไหมอ่าเป็นแบบนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาเทสกันให้ดูอันนึงเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นแบบหวีแบบนี้สมมติว่าแบบเวลาแบบใครเป่าใครสระผมมาก็เป่าลงไปมันก็จะอย่างเงี้ยเออมันก็จะได้นะนี่เป็นแบบหวีนะจ๊ะอ่ะต่อมา เป็นแบบโรแต่ว่าเป็นแบบซี่เลยนะคะคือไม่มีขนไม่มีอะไรเลยก็คือจะเป็นซี่แปรงแบบนี้แล้วมันก็สามารถที่จะหุบได้ จึ๊บแน่เก็บได้ออกได้เก็บได้ออกได้เออเหมือนกับว่าพอเราพันพันพันเนี่ยพอสมมติผมเราพันกันปุ๊บเราก็กดปุ๊บให้มันเข้าไปพอกดปุ๊บมันก็ผมเราก็จะไม่พันกันละต่อมา เป็นแบบหนีบตรง นะจ๊ะเป็นแบบหนีบตรงสมมติว่า ร้อนมากเอ้ยผมแบบเพิ่งแบบ เขาเรียกว่าอะไรสระมาอยากให้แห้งเร็วๆร้อนมากๆก็หวีฟึบลงไปอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเหมือนกับว่าเข้าไปถึงนะเข้าไปฟีลว่าเข้าไปถึงแบบชั้นในๆซึ่งปกติเวลาเราไดปกติเนี่ยมันจะข้างนอกแห้งแต่โคนเนี่ยเวลาผมหนาๆโคนมันก็จะยังแบบ get ใช่ไหม <laughs> คุณไม่จบแต่ก็ต้อง get นะอืมแล้วก็ต่อมาก็เป็นหัวไดปกตินะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าสักอันหนึ่งเนาะอ่ะโอเค เอาอันที่เป็นแบบโรแล้วกันเพราะคิดว่าเพื่อนๆน่าจะอยากเห็นมากที่สุดเอาอันนี้แล้วกันเนาะอันที่เป็นกระสวยแล้วก็แบบหุบได้นะคะหุบได้แบบนี้นะคะอ่ะเวลาใส่เนี่ย มันจะมีแบบนี้มันจะมีสลักแบบนี้อยู่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเวลาใส่เนี่ยหลับตาใส่ไปเถอะแล้วมันก็จะมีมันจะมีตัวนี้นะคะตัวกดเข้ากดออกคือหมุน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 อ่ะพออย่างนี้ใช่ไหมพอเราไม่รู้อะไรเราก็จับยัดเข้าไปเลยสมมติก็หมุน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 มันหน่อยอ่ะเจอล็อกแล้วกด กดลงไปเลยกดกดตัวนี้ก่อนนะกดตัวนี้ให้ตัวนี้มันลงไปเสร็จปุ๊บก็บีบนิดนึงให้มันดังแก๊กนะเห็นไหมมันก็ลงล็อกปุ๊บโอเค เสียบไฟแป๊บ แล้วคือตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าร้อนมากนะคะซึ่งเวลาถ้าสมมติว่าเราจะเก็บหัวมัน ปล่อยปล่อยมันแป๊บหนึ่งไม่งั้นจะโง่แบบเมื่อกี้คือมือพองนะคะโอเคเสียงดังนิดนึงนะตัวนี้อ่ะ ปุ๊บเปิดมันมีสามมันมีสองระดับคือแรงกับแรงเฮี้ยนะคะกับแล้วก็ไอ้ตรงนี้คือปรับร้อนเฮี้ยกับอุ่นเฉยๆนะคะโอเคปะใช้ภาษาบ้านๆนะเพราะเราไม่ตอแหลกันเนาะโอเค อ่ะมาถึงปุ๊บเราก็หวีก่อนกรุบกริบนะอ่ะ อืม วอร์มเครื่องสิก่อนถ้าอยากให้รอถ้าอยากให้อุ่นเอ้ยถ้าอยากให้อุ่นๆปกติก็ก็กดปุ่มตรงนี้นะแล้วก็เลื่อนขึ้นมาแบบนี้มันก็จะเป็นลมเย็นลมอุ่นๆถ้าอยากให้ร้อนก็ปล่อยไว้ปกตินั่นแหละ เห็นปะอ่าคือแบบนี้เนี่ยทำไมไดไดมันถึงเออขายดีกว่าแต่คือแบบเนี้ยเดี๋ยวมันก็คลายเราก็ต้องฉีดสเปรย์ล็อกไว้ด้วยเนาะแต่ถามว่าทำไมมันถึงดีกว่าเพราะว่าหนึ่งคือมันประหยัดไฟกว่านะคะเรื่องของไดแล้วก็ผมมันก็จะเสียน้อยกว่าเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวทำให้ดูอีกอันนึงคลิปยาวแล้วถ้าใครจะจบก็จบไปได้เลยนะตัดปิดได้เลยกดไลค์ก่อนแล้วก็ปิดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูอีกอันนึงเนาะ อ่ะ เปลี่ยนหัวดีกว่าตอแหล อ้ายร้อน อุ้ยร้อนมากเลยอ่ะโอ้ยไม่เปลี่ยนแล้วอะร้อนอ่ะแกะไม่ออกนะเอาเอานี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ มันเหมือนว่าต้องใส่แบบถุงมือกันความร้อนอ่ะ อ่าเห็นไหมเห็นไหมอ่าไปไหนแล้วล่ะนี่เห็นไหมชีก็จะมีวอลลุ่มนะ แต่คือข้อเสียของมันเนี่ยมีไหมมีคือมันจะไม่ได้แบบ อยู่เวอร์หรือว่าแบบอะไรมันจะขนาดนั้นนะคะตัวนี้มันจะทำให้แค่แบบเหมือนมี volume เฉยๆแต่ถ้าอยากจะได้แบบล็อกเป็นทรงเลยเนี่ยก็แนะนำให้เป็นตัวเครื่องม้วนไปเหอะจริงๆไอตัวสองทิศอันเลิศนะ แปดนาทีแล้วแปดนาทีแล้วเลิกแล้วเลิกแล้วพอแล้ว เห็นไหมชีก็จะเป็นแบบ volume เออไอ้นี้พอนะกรุบกริบนะจ๊ะอ่ะโอเค นี่ก็เป็นกรุบกริบนะอ่ะให้ดูนะตรงนี้ยังไม่ได้ได้ อันนี้ได้แล้วกรุบกริบนะอ่ะ โอเคอุ้ยตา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 ยแล้วเวลานานไปแล้วนะโอเค โอเคค่ะก็เดี๋ยวคลิปนี้ไปเท่านี้เนาะ อ๋อร้อนมากเลยร้อนมากเลยโอเคค่ะไปแล้วบ๊ายบายก็ฝากกันสั่งซื้อเยอะๆนะคะก็โอนเงินวันสุดท้ายวันที่สามเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย